ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เดือนมิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 5 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และสดุดีบทที่ 63 ข้อที่ 1 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และพระวจนะของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า วันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ย จงระลึกถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรายามที่เจ้าลุกจากที่นอนในตอนเช้า ความง่วงอาจทำให้ความคิดของเจ้ายังไม่แจ่มใส แต่เรายังคงอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ ความคิดของเจ้าในยามเช้ามักเต็มไปด้วยความวิตกกังวลจนกว่าเจ้าจะเข้ามาหาเรา จงเชื้อเชิญให้เราเข้าไปในความคิดของเจ้าโดยการกระซิบเรียกนามของเรา แล้ววันของเจ้าจะสว่างสดใสและเป็นมิตรกับเจ้ามากขึ้น วันที่มีชีวิตชีวาเพราะการสถิตอยู่ด้วยของเราจะไม่ทำให้เจ้ารู้สึกหวาดกลัวอย่างแน่นอน ลูกเอ๋ย เจ้าจะได้รับความมั่นใจเมื่อเจ้าตระหนักได้ว่าเราอยู่กับเจ้าเสมอ และไม่มีสิ่งใดที่เจ้าต้องเผชิญแต่เพียงลำพังเลย ความวิตกกังวลมักเกิดจากคำถามที่ผิดอย่าง ถ้าสิ่งนั้นหรือสิ่งนี้เกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะรับมือกับมันได้ไหม คำถามที่แท้จริงไม่ใช่คำถามที่ว่าเจ้าจะสามารถรับมือกับสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ แต่เป็นเราและเจ้าจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งด้วยกันได้หรือไม่ต่างหาก สิ่งเดียวที่จะทำให้เจ้ามั่นใจและพร้อมเผชิญกับวันนี้ด้วยความชื่นบาน คือความจริงที่ว่าเราอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน